ไหมพอหนัดผมอยู่นี่ไงมันยังรู้เลยว่าผมอยู่นี่เห็นไหม
เออ
อัดเลยอัดเลย
เฮ้ยแต่แบบเมื่อกี้บีท
อ๋อนิวอัดโอเคนิวอัดไปละ
เออถ้ามันอยู่ในท่ออ่ะถ้ามันอยู่อยู่ในท่อปะ
เปล่าเปล่าอยู่
ออกมาละขึ้นมาละมันขึ้นมา
อ๋อ
ขึ้น
ฆ่าเราเลยข้างบนเลย
อยู่ตรงไอ้นี่เลยลงมา safe zone ก็เจอเลยฮะ
ตัวบางนะ เลยอัดเลยครับ ยิงสองนัดเองตึกตึก
อ้าวกูออกผิดทาง ไปเผามัน
ลูกซองเราจะยิงเร็วปานเน้น
โอ้ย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 
โอ้
Cheater.
เกอร์
โอ้โห
โอ้โหยิงจนแบบว่า จะหายแมนทันอ่ะ
แล้ว
เกอร์นูบ
แล้วแล้ว ไม่คือเขาเป็น manhunt ใช่ไหมคือถ้า
นูบแฮกเกอร์
คือถ้ายิงเราใช่ไหม manhunt มันก็ต้องขึ้นหลักสองร้อยใช่ไหม
Bye.
อันนี้มันอันนี้แค่มีอยู่แค่สามสิบวิสามสิบวิเต็มที่แค่สามสิบวิอ่ะ
เออ
เห็นสังเกตดีๆฮะเนี่ยเต็มที่สามสิบวิ ถูกไหมฮะ
Fuck you hacker
โอ้แฮกเกอร์
ออกออกข้างบนครับ
แฮกเกอร์
Shut up, bitch.
ออกข้างบน ต่างครับ
แฮกเกอร์แฮกเกอร์
I like
แฮกเกอร์พ่อง
R P G.
โคตรจังไรเลยเว้ย
ดูดิ คือเป็นอย่างมากอ่ะเป็นเป็นอย่างมากก็แค่สามสิบวิอ่ะเป็น
ออก
manhunt อ่ะ
มันรู้ด้วยนะแล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ย
ออกข้างบนนี่ออกตรงไหนวะ
ตรงตรงที่ขายของครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยมันจะตายมันจะตายอือตายครับมันจะตาย ตายครับ
โอ้เพียงระเบิดมา
แฮกเกอร์นู บ แฮกเกอร์นูบ โอ้แฮกเกอร์นูบ อะไรอะอะไรอะยิงอะไร
โอ้โหสัตว์
แล้วใช่ไหมอ่ะไป
ยิงอะไร โอ้ยกดเทคไว้กดเทคไว้
แท็กแท็ก
ผมมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วคุณเกกโอ้ย
แล้วมันใช้ปืน stopper ที่ยิงไวอ่ะ
ครับ
ซอง stopper แม่งไวอ่ะ
ฆ่าเพื่อนมันก่อนครับ
ไอ้เครื่องมันก็แฮกเกอร์ว่ะไอ้ทูไอ้ทูเอ่อ
บีท report หมดทุกคนเพราะมันอยู่ในตี้
มันแฮกเกอร์แล้วเนี่ย
โอ้โห ให้ให้ยิงเลยให้ยิงเลย ให้ยิงเลยไอสัตว์ให้ยิงเลยโอ้โห what the fuck fuck you โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันดักอยู่ข้างบนสองตัวแล้วฮะ
ไรไม่เป็นไรเราลงล่างครับเราลงล่าง
เฮ้ยจากข้างบนดีเดี๋ยวยิงแม่งทีเดียว
มีสองตัว
เดี๋ยวผมยิงไอ้ข้างล่าง
ออกหลังออกหลังครับเราออกหลัง
นี่จะกดสอง skill ทันไหมวะเนี่ย
ออกข้างหลังครับออกข้างหลัง
เอาไปจ้าเอเลยฮะ
โอ้ยเหี้ยแม่งก็เล่นเล่นเกินไอ้เหี้ย
จังไร
เออ
เอาไปไหนแล้วล่ะแฮกเกอร์เกอร์
ลงมาแล้วฮะ
โอ้โหมัน ยิงมันยิงมันยิงมัน
ขึ้นมามึงขึ้นมา เออนี่คุณนิวเรียกมันเข้ามาเออรีบขึ้นมารีบมันขึ้นมา ขึ้นมา มากูรอมึงขึ้นมาเอ้ย จี เอ มึงไปไกลๆ เฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยโผล่เอ้ยมันโผล่มาจากไอเนี่ย
กำแพง
โผล่มาจากกำแพง ผมเห็นว่าดีเมื่อกี้หันหลังไปว่าดี
โอ้มึงเอาหมดเลยเว้ย นี่ มันออกมาจากกำแพง
พอพอพอจบจบเลิกแล้วเกลียดไปแล้ว
เดี๋ยวครับเพื่อนมันตายหมดละ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ได้ใช้โปรกลัวอยู่ วิ่งครับคนนี้วิ่งละมามา
โอ้นี่มันขึ้นสองร้อยฮะ
ปล่อยครับมันหนีตัวนี้มันไม่ได้ใช้โปรไงมันเลยหนี
ครับ
กดเทคละ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นั้นหาย แม่นั้นหาย
ไอ้คนเมื่อกี้ใช่ไหมไอ้คนเมื่อกี้ใช่
ใช่ใช่หายหายหาย หายไหมคุณฟิกหายนะ
จะหายไปละ
หายไปแล้วฮะ
ตัดไปเลยครับท่าน เขาส่งให้เขาเป็นใช่ไหมครับ